สำบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้สาวเข่งก็อยู่ที่บ้านสะคึนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เมืองจำพอน แขวงสะหวันนะเขตเนาะ ตอนแรกสาวเข่งก็ว่าสิไปบุญวัดพระธาตุโพธิ์เนาะพี่น้อง แต่ว่าทางบ้านสาวเข่งเนาะ เพิ่นก็ได้แบบมาบ้านสาวเข่งนะ แต่ว่ามาทอดต้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันทางบ้านสะคึนเพิ่นเฮ็ด จักเฮ็ดบุญหรือยัง เป็นบุญหรือยัง สาวเข่งก็บ่ฮู้เนาะ เพิ่นสิมาเฮ็ดเสาโทรโข่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ้านสาวเข่งก็มีปัจจัยเนาะมาทอดต้น แล้วก็สาวเข่งก็มากับสาวปูนา แล้วก็สาวนัดเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งก็ได้ไปโม แล้วก็ขึ้นไปกินข้าวแล้วก็ลงมานั่งอยู่รถเนาะพ่อแม่พี่น้อง รถก็จ้างเพิ่นเนาะ 40,000 กีบพี่น้อง มาเลย แล้วก็สาวเข่งก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเพิ่นยกเสาโทรโข่งขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งก็ยังบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ แล้วก็บ่เคยมาบ้านนี้จักเทื่อพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งมาชมนำกันเลยเด้อพี่น้อง และก็ถ้า
เป็นยังมีคุณภาพอยู่บ่
ขาเมือเฮาก็สิไปแวะพระธาตุโพธิ์เนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเด้อ นี่ก็สาวปูนาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็มาสาวปูนา แล้วก็อันนี้เป็นพี่นางสาวเข่งเนาะพี่น้อง แล้วก็น้องนัดเนาะ
สบายดี
เฮาก็ได้จ้างรถเพิ่นมา ตอนแรกว่าสิไปพระธาตุโพธิ์เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ายาคูทางบ้านสาวเข่งเพิ่นนั้นมาถวายต้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คนบ้านสาวเข่งก็แบบโมต้นก็หลายเนาะ ก็เลยเอามาทอดหรือว่ามาถวายอยู่วัดบ้านสะคึนนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็สิได้ยกเสาโทรโข่งขึ้นเนาะ เพิ่นกำลังแผ่เนาะพี่น้อง แผ่คนมายอเนาะ มายอซอยกันนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่สาวเข่งได้มาบ้านสะคึนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ปกติก็บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้อง
ลงมา
เฮาก็ได้โมได้หยังแล้วแหละเนาะ แล้วก็ขึ้นไปกินข้าว แล้วก็หาก็ลงมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าสิอยู่จนเพิ่นยอเสาแล้วหรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ย้านถ้ารถเมือก่อน สาวเข่งก็อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดเนาะพ่อแม่พี่น้อง จักเพิ่นสิยอยามใดเนาะ แต่ว่าเพิ่นกำลังแผ่คนลงมายอเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เวลาแล้วเนาะ
คนก็ถือว่าร่วมแฮงร่วมใจกันหลายอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนั้นก็เป็นบ้านสาวเข่งเนาะ เป็นป้าแม่สาวปูนานำเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ้านสาวเข่งก็มาสองรถฮุนไดเนาะพ่อแม่พี่น้อง สองคันรถเนาะ เพิ่นสิยอเสาโทรโข่งขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง คนก็หลายหลาย
ของการจัดตั้งเฒ่าแก่
แบบว่าร่วมแฮงร่วมใจกันดึงเนาะพ่อแม่พี่น้อง
พร้อมเพรียงกันหมดเด้อ จังสิเป็นเนาะ จังสิเป็นเวียกเป็นงานเด้อ
ธงพระจันทร์ ธงแบบไหน ธงพาย
เอา เด้อลูกหลานเฮา อยู่ทางบ้านห้างยา
ทางนั้นก็สิเป็นบ่อนโมบ่อนทานเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เยี่ยมลงมาเนาะ
อันนี้ก็สิเป็น
นี่ก็หลายแล้วนี่ที่ลงมา
บ่อนอันหอแจกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ยังเหลือแต่ผู้ยังบ่ทันมา กำลังมา มาเขียว
ตอนนี้คนก็เริ่มหลั่งมาแล้วเนาะพี่น้อง
มาเด้อ
เขาเหยียบ
ถึง
เฮ็ดได้จังขวด
ถึงเวลา ยิ่งใส่กำลังอันหลวงหลาย หรือว่าแข็งแกร่งเนาะ คนจำนวนหลาย
จักเพิ่นสิยอจักโมงเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ตอนนี้เพิ่นก็ประกาศเนาะว่าฮอดโมงฮอดยามแล้วพ่อแม่พี่น้อง สาวเข่งก็ย้านนั้นเพิ่นสิพาเมือก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ ก็อนุโมทนาบุญนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งหลายเนาะ
ยิ่งใส่หมดทุกๆ คนเลยแหละ
ย้านบ่ได้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งตอนยอเลยพี่น้อง ย้านเขาพาเมือก่อนเนาะ
กรุณาเด้อ กรุณา
เสาโทรโข่งเนาะ บ้านสาวเข่งก็ยังบ่ทันได้มีดอกพี่น้อง
เนาะ ที่บรรจุทั้ง 15 หน่วยนับ
คนก็หลายๆ เนาะ
เนาะ หาทางพุ่นโรงเรียนขึ้นทางพุ่นสามเนาะ มาเป็นแล้ว
รถคันนั้นบ่ได้จ้างมา เฮาก็จ้างไปถ้าถูกบาดนี้สิยากหยัง รถปู่วอนค่ะ ปู่ชิดให้ อันนี้ปู่ชิดให้ 300,000 ให้ละกี่ละสิบ โอ้ย เจ้าเป็นว่า ให้ปู่ชิดจ้างมานี่ 300,000 ถ้าอยากไปท่าโพนเขาก็จ้างมานี่
คนบ้านเพิ่นก็หลายพอสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็แบบมีแฮงร่วมใจสามัคคีกันหั้นแหละเนาะ เพิ่นลงจังหันจังเพลเนาะพี่น้อง
โอ้ นั่งโพ้นจ้ะ มานั่งนี่
ใช่ ให้ได้หมวกมา
สาวเข่งคือสิบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งตอนยอดอกเนาะพี่น้อง เพราะว่ารถเพิ่นก็สิได้ไปธาตุโพนต่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็คือสิบ่ได้อยู่จนเพิ่นยอแล้วเนาะ
เชิญเนาะ แต่ละคนก็ว่าเอาเด้อ ลูกหลาน หัวหน้าหน่วยนำพามาโลดเนาะ บอกความรู้สึกของหน่วยไทยหน่วยลาว
เห็นยัง
เฒ่าแก่แนวโฮมก็จะตั้งทุกภาคส่วน
ตัวอาจจะใหญ่
ยับหมอต่อสั้น จะได้ถึงเวลายกยอแล้วเนาะ
นั่นเด้
ก็ถือว่าสูงพอสมควรเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าจักเมตรเนาะ อันนี้กะเบิ่งจักเมตร
ตัวนี้
เป็น 10 บ่ฮอดบ่ เพิ่นกำลังมัดเชือก สาวเข่งก็อยากเบิ่งคือกันพี่น้องว่าเพิ่นสิยอจั่งใดเนาะ เพราะว่าเหล็กหนักๆ พี่น้อง แต่ก็คือสิบ่ได้อยู่ฮอดเนาะ
เช่นว่าเป็นเชือกเป็นหยังนี่ก็เอาลงมาเสริมเนาะ เอาลงมาเสริมมาช่วยกันเด้อ ถ้าว่ามีอุปกรณ์เช่นว่าเชือก เชือกข้าวบ่ เชือกที่ใหญ่ๆ เนาะ
ไผสิเมือ
เชือกก้าบ่ ถ้าว่ามีเนาะ
เจ้าว่าเมือนะคันนั้นละว่า
แต่ละท่านแต่ละครอบครัวถ้าว่ามีแล้วเอาลงมาประกอบส่วนนี่เด้อ ย่านอุปกรณ์เฮานี่มันบ่ถึง
สาวเข่งก็บ่ได้ถ่ายบริเวณวัดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องสาวเข่งก็คิดว่าสิบ่ได้ถ่ายเนาะ
เนาะเพราะว่าน้ำหนักของโคนี่มันกะ บ่แม่นว่า
แต่ว่ามาเห็นแบบนี้ก็เลยถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง
จังว่าเป็นต้น บ่จัก ซาเบิ่งขนาดของมันนี่นะ
ถ่ายคลิปตอนเขาหนึ่งอดเอา
ถ้าว่าใช้มีอุปกรณ์เช่นว่าเป็นเสื้อเป็นสายก้า
ให้แล้วนะมันแน่นกันแป๊บ
บ่ อยู่ทางบ้านทางเรือนเรานั้น
ทางนั้นก็บ่ไกลเนาะ
ก็เอาลงมาประกอบส่วนเด้อมาส่วนมาสู่กัน
ตอนนี้คนก็สิเต็มรถแล้วเนาะพี่น้อง
กินน้อยหนึ่ง
ตอนมานำบ่ได้หลายเนาะพี่น้องเพราะว่ามีรถคันหนึ่งเพิ่นสิกลับเมือเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็รถที่เราเข่งมานี่เพิ่นสิไป
เอาคนละหน่วยเด้อ ให้กำจัดกันเด้อและบอกให้
บุญพระธาตุโพธิ์เนาะก็เลยมีคนมาขึ้นรถคันนี้หลายเติบพี่น้องตอนมาหาบ่ฮอด10คนซ้ำเนาะ
เว้าให้ว่าอันใดสมาชิก เนาะแต่ละคนระวัง
รถคันนั้นเพิ่นบ่ได้ไปบุญพระธาตุโพธิ์เนาะพี่น้อง
บอกกันให้มันครบถ้วน
เพิ่นกำลังมัดเชือกมัดหยังอยู่เนาะ
สละเวลามาบ่พอก็ได้ คงจะสำเร็จดอกเนาะ ก็ยังมีอยู่เวลาไปไหนไปหน้าไปงัวไปกล้วยก็คือสิสำเร็จอยู่ดอกศรัทธาเฮาหลายได้อันนี้
เพิ่นมัด
เนาะจังสั้นแหละ
เพิ่นเตรียมเชือกเนาะพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอารถยกหรือเอาคนยกก็ยังบ่ฮู้เนาะ
แนวใด เพิ่นก็สิรักษาความสามัคคีได้ เนาะก็ให้เพิ่นเห็นได้ เนาะบ้าน
เพิ่นกำลังมัดอยู่เนาะพี่น้อง
เพิ่นก็มาทางหลายบ้านหลายเมืองได้
อยากเบิ่งตอนย่อเด้เนาะว่าเพิ่นเอา
เนาะเฮ็ดได้เพิ่นก็เห็นความสามัคคี
ย่อคนย่อหรือว่าเอารถมาย่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ของชาวบ้านสะคึนเหนือของเฮานี้ เนาะจังสั้นแหละทุกๆท่านทุกๆครอบครัว และก็ทุกๆหน่วย
บ้านเสาเข่งก็มาหลายพี่น้อง 2 คันรถเนาะ
เนาะที่สังกัดอยู่ในการปกครองของบ้านสะคึนเหนือเฮา ให้สละเวลาลงมา เนาะมาช่วยมาสู้กัน
มัดเชือกลายมัดอะไรเนาะพี่น้องเพิ่นสิเอารถบ่หรือยกเอง หรือว่าเอาคนยกเอาคนยกสิยกจั่งใดเด้เนาะพี่น้อง
นวดจ้ะนะ
อยากเห็นเด้ยันเพิ่นพาเมือก่อนพี่น้อง
ลูกนะเบิ่งแน่เบิ่งแน่คนสิยกนั่นแหละหาลูกมาเบิ่งดู
ใครไปอยากเบิ่ง
เอาเนาะเรียกพ่อ
คนเบิ่งมันเป็นเท่าไร
เว้าแล้วก็เว้าอีก
ฮะ
ใครสิอยากเบิ่ง
เนาะเอิ้นไปอยู่เรื่อยๆ
คนเบิ่งมันเป็นเท่าไร
เนาะ
พอได้เตรียมนี่เนาะ เนาะตามมา
เพิ่นมัดดอกไม้ใส่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
การเตรียมอุปกรณ์เนาะที่เฮ็ดได้ทำแบบใดเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังผูกกำลังมัด
แป้งคือขาว
โอ้ ว่า
ตัวทาตัวใด
เนาะ จังสั้นลูกหลานเฮา
พันที่หนึ่ง
อยู่ทางเฮือนทาง
เพิ่งแต่
สีนี่คือขาว
บ้านกรุณาเด้อ
มันบ่ได้ข่าว
เนาะให้สละเวลามาบ่
เขาฮ้องว่าโศก
นานปานใดดอกเนาะ
โศกเอาเซา
เอาลงมาเนาะ
โศกเอาเศร้าบ่ เสาเข่งก็บ่ได้ใจเนาะพี่น้องเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
จ้า
เป็นสิริมงคล <laughs> มันเป็นสิริมงคล
เออ เฮ็ดตามฮีตของประเพณีแหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอาพี่น้องแป้งเจ้านี่ ท็อปสตรีสตรี
เบิกสิลอง
ท็อป
ตอนนี้สาวเข่งก็สิได้เมือแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิได้ไปพระธาตุโพนต่อแล้วเนาะ ก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งตอนเพิ่นเอาขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นกำลังพังหลักอยู่เนาะ ก็โอเคเด้อ สำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปแน่เด้อจ้า และที่สำคัญเนาะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ